เปิดโพสต์แรก เบนซ์ เรซซิ่ง หลังได้รับอิสรภาพครั้งแรกในรอบ 4 ปี วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดโพสต์แรกของเบนซ์ เรซซิ่ง หลังได้รับอิสรภาพครั้งแรกในรอบ 4 ปี เข้าใจความรู้สึก เบนซ์ เรซซิ่ง ได้รับการปล่อยตัวเมื่อวานนี้ มีคุณแม่เดินเคียงข้างออกมาและกอดกัน โดยแพท ณปภาและลูกชายไม่ได้ไปรับแต่รออยู่ที่บ้าน หลังจากนั้นแพทได้โพสต์รูปภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้ากับเบนซ์ เรซซิ่งและน้องเรซซิ่ง หลังได้รับการปล่อยตัวในอินสตาแกรม ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ที่เห็นภาพนี้ก็ทำเอาหลายคนเห็นแล้วน้ำตาซึม ล่าสุดนั้นเบนซ์ เรซซิ่งได้เคลื่อนไหวในอินสตาแกรมเป็นรูปคล้ายกับทางรถไฟที่ปลายทางก็คือท้องฟ้าที่สวยงาม มีข้อความว่า สิ้นสุดเสียที ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปให้กำลังใจกันเพียบ